เอาลงข้างหน้าแล้วเก่งนั่น เมื่อแน่เขา กระตอนกระแตน ว่าสิเกี่ยวมือคือสิบ่แล้วดอกคือ มันตรงแล้วครับมาเลยนั่น ล้มหมด10 ล้อพุ่น แล่น120อะไรตัวรถซื่อๆมาเลยมาเลยมันตรงอยู่
ตรงอยู่
ตรงอยู่มา
มันแนมบ่เห็นหลอดคือปิกอัพเด้
พี่อัพก็บ่เห็นล้อดอกมันเห็นตรงอยู่น่ะ เอาไปใส่สอบอยู่เถียงก็ได้